เปิดสูตรสัญจรสู้ศึกสระบุรี แอดปุ๊รินทร์ รัฐบาลอาจารย์เต๋า 1 กันยายน พ.ศ. 2566 มาแล้ว คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองป่ายสุผู้สุขคนคือเก่าเนาะค่ะที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะสบายดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะพบกันวันนี้นะคะ มากับเสียงฝ่าเสียงฝนเนาะค่ะ หลังจากที่ฝนตกอย่างแรงเนาะค่ะทางบ้านพี่น้องตกบ่เนาะค่ะทางต่างจังหวัดเป็นจังไดเนาะค่ะฝนตกทั่วฟ้าบ่เนาะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ตกแห้งอยู่เด้อค่ะสำหรับในพื้นที่กทมเนาะค่ะ ฝั่งบางแคค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางนะคะเปิดสูตรสัญจรกันเลยนะคะสำหรับแอดปุ๊รินทร์นะคะเราก็มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะค่ะ เรามาดูกันที่ชุดนี้เลยนะคะเป็นแนวทางของแอดปุ๊รินทร์นะคะเปิดสูตรสัญจรเพิ่นว่าค่ะพี่น้องรัฐบาลสัญจรนะคะดูที่ ชุดแรกกันนะคะออกที่ลำปางเนาะค่ะออก332นะคะเบิ้ลข้างหน้าค่ะพี่น้องข้างล่าง80นะคะชุมพรนะคะชุมพรออก652นะคะข้างล่าง55ค่ะชุมพรเป็นของปีนี้นะคะพี่น้อง และมหาสารคามเนาะค่ะมหาสารคามออก272นะคะ เป็นเลขห้ามเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งค่ะข้างล่าง09เด้อค่ะพี่น้องและค่ะปีนี้นะคะงวดที่3ที่สระบุรีนะคะสำหรับสัญจรปีนี้3งวดนี้ละเด้อค่ะ มาดูงวดนี้กันเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับสัญจรสระบุรีนะคะเลขเด่นก็คือ272นะคะ372นะคะ และค่ะ162 267และ367นะคะท่านผู้ชม ชุด บนนะคะ72นะคะ67 62แล้วก็52เนาะค่ะล่าง15 25 35นะคะ และ45นะคะท่านผู้ชม ค่ะเป็นแนวทางของแอดปุ๊รินทร์มาเมื่อไหร่เตรียมเฮเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องซึ่งค่ะ ชุดที่แอดปุ๊รินทร์ยกมาให้ขยายตัวใหญ่ๆนะคะก็คือ272 362แล้วก็273เนาะค่ะพี่น้องเป็นชุดเน้นชุดเด่นเพิ่นเนาะค่ะ72 62 52 68 73นะคะสำหรับบนล่างคือ05 15 35 95และ19นะคะ และก็มาดูกันต่อที่แนวทางจับคู่เด่นชุดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาจับแม่นนะคะ 8 2 7 เนาะค่ะ มาครบ 3 ตัวบนนะคะ มาดูงวดใหม่กันค่ะ 1 กันยายน 2566 นะคะ จับที่ 472 473 474 นะคะ 72 73 และ 74 ค่ะท่านผู้ชม ต่อด้วยแนวทางของเพจรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ ที่จับวินเข้า 3 ตัวมาแล้ว 2 งวดติดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะงวดวันที่31 กรกฎาคมนะคะ เข้าที่ 345 เนาะค่ะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ 16 สิงหาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้าที่ 278 เนาะค่ะ งวดนี้นะคะก็ได้จับให้แล้วนะคะ ทดลองจับชุดวิน 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ เลขเด่นนะคะก็คือ 3 4 5 0 และ 8 นะคะ จับได้ดังนี้ค่ะท่านผู้ชม 034 305 308 840 058 345 348 583 458 และ 504 เด้อค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เต๋านะคะ ชุดล่างแม่มอญลงไปแล้วดูอีกรอบหนึ่งค่ะ ล่างเด่นที่ 1 นะคะท่านผู้ชม เน้นไปที่ 10 นะคะ และ 18 เนาะค่ะ เน้นเม็ดเดียวคือ 10 นะคะ มี 16 นะคะ กันล็อกที่ 60 ค่ะ และก็ต่อด้วยนะคะชุดบนนะคะท่านผู้ชม อาจารย์เต๋าให้เด่นไปที่เลข 8 ค่ะ 580 780 586 786 นะคะ 80 81 86 ค่ะท่านผู้ชมกันล็อกนะคะก็คือ 60 นะคะ 3 ตัว 560 นะคะสำหรับสูตรกันล็อกเนาะค่ะ เน้นๆก็คือ 780 786 นะคะ 80 และ 86 เป็นชุดเน้นค่ะ มาลุ้นกันต่อกับแนวทางรัฐบาลไทยชุดนี้นะคะ หายไปนานเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นน่าจะชื่อว่าแอดเดทหรือเปล่าคะท่านผู้ชม 1 เดือน 9 66 นะคะ 50 60 70 51 61 71 ชุดกันให้กันที่ 80 และ 81 เนาะค่ะ ต่อด้วยแนวทางนะคะของแอดนะคะแอดมินโฮเนาะค่ะ 1 กันยายน 66 เด่นที่ 3 และ 9 ค่ะ 32 35 39 นะคะ อัดเน้นๆที่ 39 ค่ะ ชุด 3 ตัว 9 5 3 9 นะคะ อัดรูดที่ 3 และ 9 เนาะค่ะพี่น้องเนาะเน้นๆไปที่เลข 3 ด้วยค่ะ ชุดวินคือ 2 3 5 และ 9 นะคะ ต่อด้วยแนวทางนะคะ เศรษฐีเรือนทอง 1 กันยายน 2566 417 427 และ 437 นะคะงวดที่ผ่านมาก็ยังหลุดอยู่เนาะค่ะ และแนวทางชุดนี้นะคะเป็นแนวทางชุดเต็มนะคะของแอดดุยอาจารย์ดุยพลันนะคะที่คิดค้นขึ้นมาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าให้ดูผ่านๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันพี่น้องมักชุดใดพี่น้องก็แคปเก็บไว้นะคะถูกใจตรงใจเนาะค่ะจัดลอตเตอรี่กันเลยว่างั้นเนาะค่ะและที่เห็นผ่านหน้าผ่านตาตรงกันหลายชุดหลายเจ้าก็เห็นจะเป็น473เนาะค่ะพี่น้องเนาะที่มีหลายท่านหลายอาจารย์ให้ชุดนี้มาอยู่ใช่ไหมคะและค่ะล่างก็คือ89และ90ค่ะพี่น้อง และเราจะมาปิดท้ายกันที่แนวทางชุดนี้นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็หายหน้าหายตาไปนานเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะเข้า872ด้วยค่ะพี่น้อง3ตัวมาครบ2ตัวก็มานะคะ28เนาะค่ะซึ่งค่ะงวดนี้นะคะ1เดือน9 66นะคะให้มาที่097นะคะ907 603และ307ค่ะพี่น้อง97 30 63และ37นะคะมารอลุ้นกันค่ะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะสำหรับชื่ออาจารย์เพิ่นแม่มอนก็อ่านบ่ออกเด้อค่ะพี่น้องก็อ่านเอาเองเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้ค่ะท่านผู้ชม ไม่มีอะไรมากนะคะแค่อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านรวมทั้งตัวแม่มอนด้วยสุขสมหวังในงวดที่จะมาถึงนี้เนาะค่ะสวัสดี